อร่อยไหมคะ
อร่อยอ่ะ
เก่งมากครับ
ว้าว พ่อ พ่อ
จ้ากะว่าจะไม่ให้ใครกินด้วยเลยเหรอลูก
อ้าว นี่
พ่อเรากินของหนูอยู่แหม โยเกิร์ต ไข่ดาว แล้วก็ก๋วยจั๊บ สุดๆเลยเนาะลูกวันนี้เนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอ่ะ
เก่งมากครับ
ไม่เอาหมู